ภารกิจสามดาวนะครับ ของแชมเปญนะครับ ภารกิจสามดาวของแชมเปญนะครับ ให้อาหารไก่นะครับ ตอนเช้า ของวัน วันนี้วันอะไรวันนี้ โอ้ย นักเรียนแบบใดบ่ฮู้จักวันที่วะ ไก่เยอะนะครับ ไก่แชมเปญนะครับ ย้อนย้อน ตอนเช้านะครับ ตอนเช้าของทุกวันนะครับ ภารกิจสามดาวนะครับ ตอน เที่ยงเที่ยงก็จะ ล้างถ้วยนะครับ เที่ยงเย็นก็จะล้างถ้วยนะครับ ล้างถ้วยถูบ้านนะครับ ภารกิจสามดาว ภารกิจหนึ่งดาวก็มีนอนเวรเล่นไพ่นะครับ หนึ่งดาว นอนเวร แล้วนะครับ คอกนี้เสร็จแล้วนะครับ